ทั้งสามท่านในในภาพนี้นะครับ อยากให้แบบว่าเข้ามาที่ร้านเข้ามาคุยมาชี้แจงก่อนว่าไม่ว่าคุณจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามครับ เพราะว่าผมก็ยินดีที่แบบว่าที่พร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะไม่เอาผิด
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดแบบว่า คุณไม่มา ไม่มาชี้แจงตัวตน ผมก็ให้ทางตำรวจเขาดำเนินคดีเลยครับ
เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบบาทที่เราสูญเสียไปนี่ อ่าเราขายลอตเตอรี่นี่กำไรหายหมดหรือว่ายังไง
กำไรหายหมดเลยครับทั้งงวดเลยนะวันนั้นนะครับประมาณอ่าวันวันวันที่สิบเจ็ดนะประมาณสองโมงครับสอง
หายหมด
อ่า
โมงครึ่งครับผม
ครับ
มีอ่า หญิงนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ทราบทราบชื่อครับมีหญิงคนนี้ครับในภาพนี้ครับเดินมาถามก่อนว่ารับขึ้นรางวัลไหม
อ๋อตอนแรกคนแรกมาถามก่อนเนาะ
ใช่ครับมาถามก่อนครับ
อ่าอ่าต่อครับ
จากนั้นก็ อ่ามีหญิงอีกสองคนครับเดินลงมาจากรถ มา
อ่า
เดินตาม
ด้วยกันครับ เดินตามกันลงมาครับผม แล้วก็มาถามขึ้นรางวัล
ครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็ เขาก็เอาลอตเตอรี่ครับ มาขึ้นรางวัลกับผม
มีมีมีอะไรบ้างครับเลขอะไรบ้างครับเลขถูกรางวัลอะไรบ้างครับ
อ่า มันมีเลขท้ายอ่าเลขท้ายสองตัวครับผม
ห้าสามเนาะ
ห้าสามสองใบแล้วก็ ตัวที่รางวัลนี่ครับตัวไอ้ ที่ไม่ถูกรางวัลครับสองใบตัวนี้ครับ
อ่าอ่า อ๋อตัวมีจะถูกรางวัลชูชูขึ้นอีกหนะครับโอเคอ่า
ชูขึ้นอีกหน่อยชูขึ้นหน้าอกหน่อย หน้าอก
อันนี้ถูกเลขหน้าสามตัวเนาะ
ใช่ครับ
ครับแต่ตรวจสอบปัญหาแล้วมีปัญหาอะไรครับตัวนี้
แต่ คือตัวนี้มัน ไม่ถูกงวดครับมันเป็นงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ
อ๋อตอนแรกเลขห้าสามนี้เราได้ดูไหมครับตอนแรก
ดูครับ
ดูแต่ตัวนี้ได้ดูไหมครับ
ดูครับ ตัวนี้ก็ผมก็ดูเหมือนดูเหมือนกันครับแต่ผมสับเข้าตรงที่ว่าอ่าไม่ได้ดูวันที่ครับ
ดูปัน อ๋อเพราะว่าตัวเขาเขาถือซ้อนมากันมาไหมครับ
ใช่ครับถือซ้อนกันมาเลยครับแล้วแล้วก็จะ
ถือซ้อนลักษณะไหน
ก็จะเป็นแบบแนบกันมาแบบนี้ครับ
เอาใบไหนขึ้นก่อน
ก็จะเป็นอ่าตัวสองสองใบ
ห้าสาม
ห้าสามขึ้นก่อนครับ
ขึ้นก่อนเนาะอ๋อ
ห้าสามขึ้นก่อนแล้วก็ตัวนี้จะอยู่ข้างล่าง
อืม
ลักษณะเขาหยิบจากกระเป๋าหยิบยังไง
ก็เขาก็หยิบขึ้นมาแบบหนีบหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับ
เป็นกระเป๋าสะพายมือถือแล้วก็ซ้อนกระเป๋าอีกชั้นถูกต้องไหม
ครับผม
อ๋อ
ตามภาพเลยครับ
แต่ก็มามาด้วยกันเนาะสรุปแล้วคือมาด้วยกันมาพูดคุย
มาด้วยกันเลยครับ ใช่ครับใช่
แล้วลักษณะมีอะไรพิรุธมั้งครับที่เราดู
ก็พิรุธก็คือแบบว่าเขารีบมาขึ้นเงินพอได้เงินเสร็จแล้วเขาก็รีบออกไปเลย
อ่า
ครับผม
แล้วการพูดจาลักษณะเป็นคนในท้องถิ่นไหมครับ
ผมว่าน่าน่าจะคน เท่าที่ผมเท่าที่ผมได้ยินก็น่าจะคนท้องถิ่นครับ
อ๋อแต่คน
การแต่งตัวแบบสำเนียงภาษาก็คล้ายๆคล้ายๆคนแถวบ้านเรา
พูดภาษากลางหรืออีสานครับ
อีสานครับ
พูดอีสานเนาะอ๋อแต่ตอนนี้พี่ให้น้ำหนักไปทางเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือว่าเป็นคนที่อ่าอาจจะไม่ได้มีเจตนาครับ
ครับผม เท่าตอนนี้ผมผมคิดว่านะผมมองไปที่ว่า เขาอาจจะหลงลืมหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นมิจฉาชีพแต่ส่วนตัวผมนะผมมองว่าอ่าเขาอาจจะแบบว่า
อืม
เป็นคนแก่ด้วยแหละครับในในนี่ที่มาด้วยเขาก็พูดพูดกัน
อืม ครับ
ผมก็เลยคิดว่า เขาน่าจะหลงลืมหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม
อืม แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีเจตนาตอนนี้พี่อ่าออกสื่อแล้วเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยอยากฝากอะไรไปถึงอ่ากลุ่มคนที่มาขึ้นรางวัลครับ
ก็ฝากนะครับฝากแบบว่า อ่า ท่านจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ผมก็อยากให้เข้ามาคุยกันก่อนครับ เรื่องเรื่องไอ้เรื่องลอตเตอรี่นะครับอยากให้เข้ามาคุยกันชี้แจงกันก่อน ครับผม
ถ้าถ้าเขามาชี้แจงนี่เรายินยินยินดีที่จะไม่เอาผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับยินดีครับยินดีจะไม่เอาผิดครับ
อ๋อแต่ถ้าไม่มาเนี่ยก็ถือว่า
ผมก็ให้ตำรวจดำเนินคดีเลยแล้วกันครับ
อ๋อถือว่าเป็นถือว่ามีเจตนาแล้วเนาะ
ใช่ครับมีเจตนาไปเลยครับ
อ๋อแต่ว่าเพราะว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่เนาะ
ครับผม
เคยเจอแบบนี้ไหมครับพี่
ไม่เคยครับ
แต่ขั้นตอนการตรวจนี่เราจะตรวจอะไรมั่งเวลาเราดูส่วนใหญ่เลยหลักๆเลยครับ
ก็
เวลาขึ้นเงิน
หลักๆเลยนะครับผมก็จะตรวจไอ้เลขเลขเลขไอ้นี่เลยครับเลขบัตรเลขไอ้ลอตเตอรี่เลยครับผ่านแอปพลิเคชันที่ว่าตรวจลอตเตอรี่ครับ
อืม อ๋อ อ๋อแต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้ดูวันที่เนาะ
ใช่ครับแต่ผมพลาดเองแหละวันวันวันนั้นไม่ได้ดูวันที่ด้วย
อาจจะ อืม แต่แต่ถ้าเขาเจตนาแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาไม่เจตนาเนี่ยถ้าเขารู้ทีหลังเนี่ยเขาน่าจะมาเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ผมก็อยากให้เขามาเคลียร์มาคุยกันก่อนครับ
อ่าขึ้นเงินไปเท่าไหร่นะครับพี่สองใบนี้
ก็ เป็นแปดพันครับแปดพัน
แปดพันหักเปอร์เซ็นต์ไป
ครับเป็นเจ็ดอ่า เจ็ดพันอะไรนะ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบครับ
ครับอ๋อ